สวัสดีค่ะ เอฟ ซี จ๋า มื้อนี้ยายได้ไก่บ้านจ้า ทอดไก่บ้าน ทอดไก่บ้าน กินกับป่นปลาทูจ้า กินกับป่นปลาทู ลวกผักจ้า ลวกผักกับกุ้งนึ่งมื้อนั้นกินบ่หมดจ้าเหลืออยู่สองโต ผักกินกับลาบโอ้ผักกินกับป่นปลาทูจ้าบักม่วงเหิม ผักกาดแก้วผักชีผัก อัน สะระแหน่แล้วก็ใบอันนี้แม่จ้ะใบชะพู ได้ใบชะพูมาว่าสิเฮ็ดแหนมจ้ะมื้อนี้หิวก็เลยสิกินก่อนเด้อจ้ะจั่งสิเฮ็ดคลุกแหนม อันนี้ก็แคบหมูแบบคลุกเนาะจ้ะ แบบคลุกพริก อันนี้แคบหมูแบบธรรมชาตินะคะ มากินแซ่บๆนำกันเด้อจ้าพี่น้อง อันนี้คันกินบ่หมดจ้าก็สิใส่แกงผักขี้เหล็กจ้าแซ่บแซ่บอันเฮายำจั่งซี้เฮาก็สิปวดแข้วจักหน่อยเนาะค่ะเฮาเฒ่าแล้วบัดนี้แข้วมันก็สิบ่ดีปานใดแต่ว่าแกงใส่ผักขี้เหล็กนี่มันสิฟูแหมจ้าอู้แซ่บคัก ใส่ข้าวเหนียวจ้านึ่งข้าวเหนียวมื้อนี้นึ่งข้าวเหนียวนะคะ ตบท้ายจ้า แตงโมหวานๆนะคะ มาเด้อจ้าเด้อมากินนำกันแซ่บๆจ้า สวัสดีนะคะ